ช่วงตอนที่ผมเข้าวงการใหม่ๆครับ
อืม
ช่วงนั้นคือเอ่อพ่อผมเพิ่งเสีย แล้วผมเพิ่งได้เซ็นช่องพอดีเลย
อืม
จังหวะนั้นเนี่ยเป็นเหมือนเหมือนเป็นช่วงที่ปรับตัวค่อนข้างเยอะ เด็กอายุ สิบหก เมื่อก่อนคุณพ่ออยู่ก็จะได้บำนาญจากคุณพ่อใช่ไหมครับ คุณแม่ก็เป็นแม่บ้าน
ครับ
ก็จะไม่มีรายได้อื่นนอกจากคุณพ่ออย่างเดียว
อืม
พอคุณพ่อเสียปุ๊บเนี่ยก็จะเหลือแค่ผมละ
อื
เด็กอายุ สิบหกแล้วที่แบบเพิ่งได้เซ็นช่องเพิ่งได้งานอะไรเงี้ยครับ
ม
เอาจริงเงินมันก็ยังไม่ได้เยอะมาก เราต้องเป็นคนดูแลครอบครัวละต่อไปอะไรเงี้ย ช่วงนั้นก็เจอเจอค่อนข้างหนัก มีปัญหาเรื่องเงิน มีมียืมเงินคนอื่นก็มีครับ แล้วคนที่โดนเนี่ยคือพี่ยุ้ยเจียนันท์
อืม
<laughs> กับพี่ทันธนากรที่ผมรักมากเลยพี่สองคน เพราะว่าช่วงที่ผมแบบ <coughs> ไม่มีจริงๆเนี่ยพี่สองคนเขาแบบ
ซัปพอร์ตเรา
support แบบไม่ได้ถามอะไรเลยครับ ว่าบอกว่าผมแบบไม่มีจริง ๆ ครับ ผมต้องแบบเติมน้ำมันไปถ่ายละครต้องอะไรเงี้ยเขาก็แบบว่าให้ยืมพี่ใช่ครับผมน่ารักมากๆครับในวันที่เราแบบไม่มีจริงๆอะไรเงี้ย
ช่วยเต็มที่ แล้วช่วงนั้นเราผ่านการ heal ใจตัวเองยังไงคะกับการสูญเสียคุณพ่อในวันที่เรากำลังจะเข้าสู่วงการบันเทิง และเราต้องกลายเป็นหัวหน้าครอบครัวแทน
ผมจะวางหน้าคุณแม่ไว้ที่หนึ่งครับ
อืม
ไม่ว่าเราเจอกับอะไรเราก็ต้องแบบผ่านมันไปให้ได้ แล้วก็เต็มที่กับมันเพื่อที่แบบเราจะได้ดูแลคุณแม่ได้อะไรเงี้ย
แล้วจำได้ไหมครับว่าวันนั้นวันที่เราบอกว่าเราแทบจะไม่มีรายได้เลย รายได้น้อยมาก เงินติดกระเป๋าน้อยที่สุดของเราคือเท่าไรคะ?
น่าจะร้อยกว่าบาท
เท่านั้นเลย
เท่านั้นนะครับ
ในการไปถ่ายละคร
ทุบกระปุก ทุบกระปุก แล้วก็แบบมีแค่ร้อยกว่าบาทเท่านั้นเลยใช่ครับ
อืม